รีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย KADONI ครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ และยังมีโหมดการทำงานที่หลากหลายอีกด้วยครับ โดยเราสามารถใช้งานได้เหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นแปรงขัดพื้นนะครับ ดูดฝุ่นบนพื้นแบบนี้ก็ได้เลยครับ เมื่อเราดูดฝุ่นจนเต็มแล้วนะครับ เราสามารถถอดออกมานำฝุ่นไปทิ้ง และเรายังสามารถเปลี่ยนตัวไส้กรองได้อีกด้วยครับ การประกอบและการใช้งานถือว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับ วันนี้ผมจะสาธิตการดูดฝุ่นในรถนะครับ โดยเราสามารถเปลี่ยนหัวเครื่องดูดฝุ่นให้เหมาะกับการใช้งานของเราได้ครับ ซึ่งเครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้นะครับ ก็แถมหัวการใช้งานออกมาได้หลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดูดพื้นดูดฝุ่นตรงมุมนะครับ ดูดตามซอก หัวแปรงแบบนี้ก็แถมมาให้นะครับ
โหมด
การทำงานของเครื่องดูดฝุ่นยังมีอีกหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจต้องการนำไปใช้นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ราคาเพียงแค่ 500 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ กดที่ลิงก์ที่แปะไว้ในโพสต์ได้เลยนะครับ